อ้าวแล้ววันนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรเนี่ยมีเรื่องอะไรว่ามานี้ว่ามา
มีเรื่องมากตอนนี้ผมมีเรื่องมาก
เฮ้ย มีใครที่เปิดให้
ไหนไหนไหนบอกมาเดี๋ยวกูเปิดให้
ร้านไหนคนไหน
ใจเย็น เรื่องเรื่องเล่าเรื่องเล่า
อ๋อเนี่ยพูดไม่หมดไงคนก็เลือดร้อน
เออพูดไม่เคลียร์
อืมหาอะไรยังไงดียังไงดี
เฮ้ยน้องมานี่เลยน้อง
เฮ้ยไม่มีไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยไหนไหนไหน สงสัยเฉยๆสงสัยสงสัยแต่เด็กละ
อ่า
ทำไมเขาถึงเอานิ้วมาจิ้มตูดกัน
ฮะ
เขาเอานิ้ว
คนไหน
เขาไหน
คนไหน
มึงสงสัยใครใครใครดำใครดำ มันมันมีคนกล่าวไว้ว่าอย่าเอานิ้วชี้ขึ้นดวงอาทิตย์
สายลุงสายลุง
อ๋อสายรุ้งสาย
ใครวะเนี่ยเอาใครมาเนี่ย
คุณฟังใจมันนี่ อย่าเอานิ้วชี้ที่สายรุ้ง
อ่า
อ่า
ถ้านิ้วที่สายรุ้งนิ้วจะกุด
เอ้ย
เฮ้ย
ทฤษฎีคนโบราณเนี่ยแปลกๆเนาะ ทำไมเขาต้องไปตั้งอะไรอย่างนั้นด้วยเรื่องนิ้วจิ้มตูดเนี่ยพี่ว่ามันเป็นหลักการธรรมชาติของคนเมื่อก่อนที่แบบหลอกเด็กแบบฝนตกไงกลัวเด็กเป็นอันตรายอย่างเงี้ย
อ่า โอ้อันตราย
เออแล้วออกไปอย่านะอย่าออกไปชี้นะเดี๋ยว
ชี้สายลุงปุ๊บฟ้าผ่าเปี้ยง
ฟ้าผ่านิ้วจิ้มตูดนะไม่ได้นะอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
ทำไมต้องจิ้ม
ไม่ได้แบบแกล้งเด็กไงตูดมันเป็นแบบมันต้องเป็นสิ่งที่ออกมาไม่ใช่สิ่งที่เข้าไปอะเข้าใจปะ
มันสอนหลักสูตรเด็ก
อะไรเนี่ย อะไร ในนี้มีใครเรียนรอดอเนี่ยเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี นี่เดี๋ยวพี่จะบอกเรื่องแปลกๆในรอดอให้
เป็นยังไงพี่รอดอ
เนี่ยครั้งแรกๆที่พี่ไปเรียนรอดอพี่แบบเพราะเหตุผลเดียวที่คนเรียนรอดอเพราะอะไรเพราะไม่อยากเป็นทหาร
อ๋อ
แต่แต่จริงๆแล้วรอดอมีอะไรมากกว่าที่คิด
ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำเนี่ยหวังได้เข้า
เฮ้ยมี
จริงรอดอเนี่ยนะ
ครับผม
ผู้ชายเนี่ยส่วนมากอ่ามสี่มห้ามหกในรอดอ แต่ผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะรอดอประจำจริง ใคร get ก็ get ใคร get ก็ get นะใคร get ก็ get ไปนะ
ไม่ไม่ไม่
ใครเนี่ยคนใสๆเนี่ย ใคร get ก็ get
ยิ้มอย่างเดียวเรายิ้มอย่างเดียว
เนี่ยตาแข็งเลยเอากลับมาก่อน
อร่อยจริง
และน้ำที่เรากินวันนี้เนี่ยน้ำอะไรบ้าง
อันนี้เบียร์ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นเบียร์ non แอลกอฮอล์นะฮะไม่มีแอลกอฮอล์นะเด็กๆไม่ไม่ต้องไม่ต้องกินเบียร์นะ
อ๋อไม่มี
กินโชว์ได้
ไม่มี
กินได้เพราะว่าไม่เห็นนะว่าคือยี่ห้ออะไร
<laughs> ปิดแล้ว
แต่แต่ถ้าลูกค้าจะเข้าเข้าได้จริงเข้าได้จริงเราสามารถหาช่องเข้าให้ได้
พี่พี่ดูขัดสนแปลกๆนะ
ช่วงนี้ฝนตกเงินก็ไม่ค่อยมีบ้าเลยและอาหารก็อร่อยนะ
อืมอร่อยอร่อย
แต่ถ้าขนมปังที่เขาดีจริงๆเนี่ยนะเนี่ยตรงนี้ก็เข้าได้นะขนมปังอ่ะ
ขนมปังก็เข้าได้นะ
ขนมปังก็เข้าได้นะถ้าลูกค้าขนมปังสนใจนะครับเบอร์ติดต่อข้างล่างนี้นะ
เลยนะ
อะไรเนี่ย อ่ะเรามากลับมาที่รอดอของเรา
อ่ากลับมาที่รอดอ
สมัยพี่เรียนเนี่ยมันจะมีสามปีปีหนึ่งเนี่ยจะแบบ หนักหนักหนักเลยแบบฝึกวินัยเพราะเด็กมันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรกันแล้วพอปีสองเนี่ยจะเริ่มเบาบางแล้ว
บาบา
เบาบางแล้วแต่เบาบางนี่ในการฝึกแต่สภาพอากาศไม่เบาบางเลย ของพี่ฝึกเนี่ยเดือนนี้แหละพฤศจิกาขนช่ำๆเลย
อ่า อืม
ตื่นเช้าเจ็ดโมงถึงสี่โมงเย็นฝึกสิบวัน
สิบวัน
สิบวัน
ไม่ได้หยุด
ไม่ได้หยุดเลยวันแรกไปปุ๊บ แล้วเขามาตรวจเครื่องแต่งกายอะไรเงี้ยแบบเขามาตรวจแล้วนี่ไอ้นุ่มนะตรวจดูชุดนี่โอ้ชุดเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยไปแถวนี้ทั้งแถวเนี่ยนะระเบียบดีมากนะชุดครบในแถวเนี่ยหันมองแล้วเฮ้ยได้เว้ย เฮ้ยผ่านเว้ย
มีผู้คุมมีผู้คุม
มีผู้คุมแล้วแบบพอเขาตรวจหมดปุ๊บบอกเอ้าแถวไหนสะอาดอ่ะมาดิหน่อยดิ
<laughs> เอาละเอาละ
เอ๊ะก็แบบเอ๊ะมันยังไงวะ
เขาจะเอาไปทำไมนะ
เอาเป็นตัวอย่างหรือเปล่ายืนด้านหน้าไปเลยเหรอเขาบอกเอ้ยพวกมึงอ่ะเห็นไหมเพื่อนเขาอ่ะชุดสีซีดๆมึงจะเงาเงาอย่างเงี้ยไม่ได้
อ่าเอาแล้วเอาแล้วประเด็นมาแล้ว
อ่า
เออมาแล้วเขาชี้ไปที่โกบอลแล้วโกบอลมันมีน้ำขังไง
ประเด็นมาแล้ว
เฮ้ยมึงอ่ะทั้งแถวไปมึงคานจากแถวเนี่ยไปโกบอล
โห
แล้วมึงคานกลับมา ชุ่มฉ่ำเนี่ยโอริโอเลย
เป็นไงรอด
โอริโอเข้าได้นะฮะโอเคพูดแบรนด์ไปแล้วนะ
กูเครียดกูเครียดกูเครียด
ยังเข้าตรงนี้เลยด้านล่าง description
มาได้ไงวะ ผมนี่หยิบโอริโอมากินเลย
นี่ไง
นี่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 
นี่ไง
นี่ของจริง
นะครับถ้าอยากให้สินค้าตรงนี้เป็นของคนนะติดต่อมาได้นะ
ฟาร์มกล้วยก็เข้าได้นะครับ
ฟาร์มกล้วยก็เข้าด้วยเหรอ เอาด้วยไหมเนี่ย เมื่อกี้
ไม่ยากจนไม่เลือกงาน
เอ้ยไม่เลือกจนไม่ยากงาน
เฮ้ย
ไม่เลือกงานไม่ยากจน
ไม่ยากงาน เอ้ย
ถูกแล้ว
นี่ตับนี่โคตรเก่าเมื่อกี้พูดถึงตับแล้วไปตลกคาเฟ่แล้วไง
อ่า
อ๋อแล้วมาตลกคาเฟ่มันจะมีตับชุด ตับชุดคืออะไรเออปวดหัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนพวกนี้
อ่า
ไม่เป็นตับชุด
ตับชุดมันจะมีเสื้อผ้ามีกางเกง
นั่นตัดชุด
ร้านตัดชุด จะขายได้ไหม เอาพูดถึงตลกตลกเมื่อก่อนมันจะมีคณะดังๆคือชวนชื่นเชิญยิ้มเลยพวกเนี้ย
อ่าใช่ใช่
แบบ มันจะมีตลกแบบสัปดาห์เนี้ยใครคิดมุกใหม่ได้อะเอามาเลยห้าร้อยบาทอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ไอ้ที่พี่ไปฟังมาอีกทีนึงเริ่มมีนี่ไงเริ่มมีหลวงปู่เข็ม
อ่าลูกโอเค
อ่าหลวงปู่เข็มมาหลวงปู่เข็ม
แต่เก่านะเก่านะ
อ่า
แต่มันจะมีอย่างเงี้ยมันจะมีป้าป้าคนหนึ่งเป็นคนแก่แล้วอยู่จังหวัดจันทบุรีมีเนี่ยตุ่มอะไรไม่รู้อ่ะเจ็ดกิโลแปดขีดอยู่ด้านหลังอะป้าคนนั้นน่ะ
เขาเป็นเนื้องอกเหรอพี่
เป็นเนื้องอกก้อนเบิ่มๆมีเด็กมาบอกป้านี่หลวงปู่เข็มเอาไปบูชาเอาไปวนรอบไอเนี้ยหาย
อืม
ป้าทำเลยวันแรก ไอ้หนุ่มเอ้ยไม่เห็นหายเลยลูกเจ็บเหมือนเดิมเลยไอ้หนุ่มก็บอกเอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะป้าคนอื่นเขาทำกันเป็นมะเร็งเป็นนู่นเป็นหาย
เอา อ่า
ป้าบอกงั้นป้าลองทำอีกสองสัปดาห์ลองดูป้าก็วนไปอย่างนั้นน่ะ
ไม่หาย
ไปหาไอ้หนุ่มหมดแล้วไอ้หนุ่มเอ้ยทำไมนะวะไม่เห็นหายเลย ไอ้เด็กนั่นก็บอกป้าเชื่อเรื่องปัญญาอ่อนอย่างนี้ได้ยังไงกัน
อ่า
เอ้า
เอาพระไปบนแผลมันจะหายทำไมป้าไม่ไปหาหมอเล่า
เออ
เนี่ยเนี่ยอย่างนี้คือตลกชุด
อ่า นี่ตลกชุด
เป็นแบบเล่าเรื่องยาวๆ
อ๋อ
เอ๊อย่างนี้
แล้วตลกอุปกรณ์เป็นไงพี่ตลกอุปกรณ์
ตลกอุปกรณ์เนี่ยจะมีแบบไม้ตบที่เป็นแผ่นพับอะแปะแปะแล้วก็มันจะมีท่อแอร์ที่ตบไอ้ที่เป็นกลมๆอ่ะท่อแอร์
นะครับบริษัททำท่อแอร์นะครับ
ท่อแอร์
ท่อแอร์นะ
อะไรนะ
อ่าพูดถึงว่าช่วงนี้เป็นหน้าช่างแอร์ใช่ไหม
อ่า
นึกถึงได้หนึ่งถึงเทศกาลช่วงนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
N N N No Nut November มันก็คือเทศกาลที่จัดกันทั่วโลกเลย
อืม
อืม
เขาทำอะไรเขาทำอะไร
มันเกี่ยวกับทั้งเดือนอะร่วมใจกันไม่นัด
ไม่นับถือว่าแบบเป็นไข้แล้วอืม
คนละนัดคนละนัด
อ๋อคนละนัดภาษาบ้านเราโบราณเรียก
อ่าด้วยความสงสัยด้วยความสงสัย
อ่าก็เลยซะเลย
search Google search Google
อ๋อ
ด้วยความสงสัย search Google
อ่า
พิมพ์ไปสามตัว N N N
ขึ้นเป็น
ช็อกโกแลต
เอา
อ๋อนั่น มัน N N N
N N N เข้า
อ๋อ
พิมพ์ชื่อเต็มเลย No Nut November
นี่
ขึ้นเป็น
ขึ้นเป็นคลิปวิดีโอเต็มเลย
ว่าเรียกว่าล่อตาล่อใจ
ขึ้นเป็นวิดีโอแปลกๆด้วยความสงสัยเอ๊ะตอนเด็กนะเราได้ยินมาจากตอนเด็ก เอ๊ะมันคืออะไรเนาะ
เออ
จิ้มเข้าไปดูพ่อเปิดประตูเข้ามา ลูกทำอะไรลูก
เฮ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นทำไรอ่ะไม่ไม่พ่อไม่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 
ผมนี่กด alternate tab ยังไวเลย
ด้วยด้วยความที่ตกใจ
เออ
พับจอลงโอ้ จอมอนิเตอร์ยี่สิบสี่นิ้วของพ่อ ภาพลงโต๊ะ จนจบไม่ได้จบที่เทศกาลเนี่ยนะ
เออ
ไปจบที่ร้านคอมแล้วก็โดนพ่อตี
สมควรมันต้องเทศกาลที่ผ่านมาฮาโลวีน
นี่ ไม่กี่วันเองอ่ะ
ฮาโลวีนฮาโลวีน รู้ไหมว่าที่มาของฮาโลวีนคืออะไรครับมันเกิดจากเรื่องความเชื่อเรื่องหนึ่ง
เฮ้ย เออ
เฮ้ย
เรื่องที่เกิดจากว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขากินกินเบียร์สิแต่เขาไม่มีตังค์จ่าย
เอา
เขาก็เลยทำพันธสัญญากับปีศาจซะเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่าให้ปีศาจเนี่ยปลอมปลอมตัวเป็นเหรียญเพื่อที่ได้จ่ายค่าเบียร์เนี่ยเขาจะยอมจ่ายด้วยวิญญาณของตัวเองเลย
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
เห็นไหมปีศาจก็ฟังดูมันง่าย
เออ
ง่าย
เออง่ายก็เลยยอม
เอา ขอแค่นี้เองเอาไปเลย
จากนั้นผู้ชายคนนั้นก็เลยจ่ายค่าเบียร์ได้เงินทอนกลับมาซึ่งเงินทอนนั้นก็มีปีศาจเขารู้แล้วว่าเหรียญนี้คือปีศาจเขาก็เลยผูกกับไม้กางเขน
จุ่มเลย
จุ่ม
จุ่มไปเลย
จุ่ม
จุ่ม
จุ่มปีศาจคนนั้นรู้ว่าโดนหลอกแล้วโกรธโกรธมาก
จุ่ม
โคตร
อืม
อืมโกรธมากจากนั้นพอผู้ชายคนนั้นเดินออกจากนอกร้านไป เขาทำเหรียญตัวนั้นตกแล้วไม้กางเขนหลุด
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ตายแล้ววิญญาณหลุดแน่แน่
ปีศาจคนนั้นเห็นช่องทางแล้วปีศาจออกมาแบบชี้หน้าด่าเลยว่าแบบทำไมถึงได้หลอกลวงกับปีศาจอย่างนี้รู้ไหมว่าตัวเองเป็นปีศาจ
เฮีย
นี่
เขาเลยพยายามที่จะเอาวิญญาณของผู้ชายคนนั้นให้ได้พอผู้ชายคนนั้นรู้แล้วว่าตัวเองต้องตายแน่นอนก็เลยทำพันธสัญญาอีกรอบนึง
อ่า เอา
เจ้าเล่ห์มากเจ้าเจ้าเล่ห์มากบอกว่าถ้าถ้าปีศาจตัวนั้นยอมปีนขึ้นไปบนต้นไม้อ่ะเขาจะจะให้ดวงวิญญาณตัวเองเลย
นี่
ปีศาจก็เชื่อ
ก็แค่นี้เอง
จิ๊บจิ๊บปีนขึ้นไปพอปีนขึ้นไปเสร็จผู้ชายคนนั้นก็เลยเอามีดกรีดตรงต้นไม้ให้เป็นรูปไม้กางเขนต่อ
เอาเรียบร้อย
เรียบร้อย
ลง
ลงไม่ได้ ปีศาจก็เลยขอร้องอ้อนวอนให้กับชายคนนั้นว่าปล่อยตัวเองลงเถอะ
เออ
เขาจะยอมไม่เอาวิญญาณของชายคนนั้นไปเลยผู้ชายนั้นดิวผู้ชายก็เลยยอมลบไม้กางเขนออกให้
เออ อืม
ปีศาจนั้นได้เป็นอิสระ ก็ก็เลยปีศาจได้ทำพันธสัญญาเสร็จเรียบร้อยก็คือเขาจะไม่ยอมเอาดวงวิญญาณออกไป แม้แต่เขาตายก็ตาม พอเขาตายลงเขาจะขึ้นสวรรค์ขึ้นไม่ได้เขาต้องลงนรกก่อนถูกปะ
ใช่ถูกต้อง
แต่ปีศาจไม่เอาดวงวิญญาณแล้วเขากลายเป็นคนเร่ร่อน
เอ้า
ผีเร่ร่อนบนพื้นดินเขาบอกไว้ว่า ตรงปากทางเนี่ยมีกองถ่านเชื้อเพลิงอยู่กองนึงผีมันไม่สามารถจับได้ไงถูกปะเออ
จับไม่ได้
เขาก็เลยให้เอาฟักทองเนี่ยใส่ถ่านเพื่อทำเป็นตะเกียง
อ๋อที่มาตะเกียงนะที่มาตะเกียงนะ
ดีไง
ที่มาของแจ็คโอเลนเทิร์นก็เดินไปตามบ้านแล้วบ้านก็เห็นฟักทองลอยได้
เฮ้ย
โอ้
ฟักทองส่งแสงลอยได้เขาก็เลยทำการทำบ้านตัวเองให้เป็นผี
ทำบ้านให้เป็นผี
ใช่เพื่อเพื่อคิดว่าบ้านเนี่ยมีผีอยู่แล้ว
อ๋อ
ห้ามเข้านะ
นะห้ามเข้านะเรื่องของฟักทองลอยได้เนี่ยแบบ ทุกคนต่างได้ยินแล้วรับรู้ก็เลย ทำให้บ้านตัวเองกลายเป็นผีกันหมดแล้วก็แต่งตัวเป็นผีทำเสียงเว่อร์เว่อร์วายแบบทำให้ตัวเองเหมือนแบบโดนผีสิงไง มันก็เลยเป็นที่มาของฮาโลวีนที่ชอบมีคนแต่งตัวเป็นผีเพื่อไปตามบ้านคนอื่นตอนเด็กจะอินกับฮาโลวีนมากตอนเด็กนี่แบบชอบมากชอบมากก็เลยแต่งตัวเป็นผีไปแบบเดินเดินไปเลยแบบเดินไปอย่างมั่นใจจากนั้นก็เดินไปเคาะประตูก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอ่าเขาเดินออกมาเปิดประตูผมก็บอกขอขนมหน่อยเพราะเขาต้องขอขนมไง
อ่า
อ่า
เฮ้ย
ยังไงวะ
แปลกๆอ่ะ
ก็ก็ถีบผมแล้ว
เอ้า ยังไม่ให้ขนม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยขนมก็ไม่ได้เจ็บตัวอีก
ไอ้ส้นตีน
จริง อ่ะบ้านนี้ไม่เป็นไรไปอีกบ้านหนึ่งก็ได้พอไปอีกบ้านหนึ่งเคาะเหมือนเดิมก็เก๊กก็เก๊กก็เก๊ก เขาก็เปิดประตูให้ ไข่
เอ้า
ผมก็เลยแบบขอขนมหน่อย พี่คนไร้บ้านไม่เอาไม่เอาอย่าอย่าอย่ามาอย่ามาอย่ามาไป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 
เอ้าโดนไล่อีก
ก็เลยไม่เป็นไรอีกบ้านหนึ่งบ้านสุดท้ายแล้วบ้านสุดท้ายแล้ว
ท้ายบ้านท้าย
เดินไปเคาะเก๊กก็เก๊กก็เก๊กอ่า มีคนเปิดผมดีใจดีใจมีคนเปิดให้เขาเขาเดินออกมาแบบใส่ชุดผีมันกันเลยผมเนี่ยแบบต้องรู้จักเทศกาลนี้แล้วขอขนมหน่อยครับ เขาไม่ให้คนนิ่งมากผมนี่แบบก็เลยแบบสงสัยเขาไม่ได้ยินก็เลยพูดอีกรอบนึงขอขนมหน่อยครับ
character character
ก็เลยแบบเขานิ่งแบบนิ่งมากผมก็เลย ผมก็เลยสงสัยผมก็เลยกลับบ้านเลย เดินไปถามแม่ แม่ครับ บ้านหลังที่สามนี้ทำไมเขานิ่งจังเลยอ่ะบ้านหลังที่สามไม่มีคนรุ่น
อ่า trick or treat
ทีก็พอที
แล้วก็ยิ้มหวานใส่เขาด้วย
หลอกหรือเลี้ยง
พูดถึงฮาโลวีนเมื่อกี้จบไปแล้วกลับมาของพี่มันมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนขับแท็กซี่
อ่า
เป็นแบบชีวิตแบบบ้านจนเมียก็ไม่มีลูกก็ไม่มีไอ้นู่นก็ไม่มีเว้ยไอ้นี่ไม่มีขับรถไป ขับไปใต้สะพานเจอยายคนหนึ่งยายโบกเลยไอ้หนูไอ้หนูเอ้ยจอดจอดหน่อยจอดหน่อยอย่างเงี้ย แล้วก็จอดแล้วยายขึ้นมายายบอก ไอ้หนูยายรู้ว่าเองมีปัญหาเอ้ยยายรู้ได้ไงอ่ะ
อุ้ยยายมีหยาทิพย์
ยายเนี่ยแล้วยายบอกยายเนี่ยนะเองรู้ไหมว่ายายเนี่ยเป็นแม่มด
อ๋อ
แล้วบอกไอ้หนุ่มก็บอกบ้าเปล่ายายโลกนี้จะมีแม่มดได้ไงยายบอกถ้าเองไม่เชื่อนะไอ้หนุ่ม เองอ่ะต้องมีอะไรกับยายหนึ่งครั้งเลยยายจะให้พรหนึ่งข้อ
ยังไงนะพี่
และไอ้เด็กไอ้หนุ่มนี่ก็บอกเอาวะไม่มีอะไรจะเสียแล้วเมียก็ไม่มีลูกก็ไม่มีก็เลยซัดยายไปทีหนึ่งพอซัดยายเสร็จเสร็จนู่นเสร็จนี่ทุกอย่างออกมาไอ้หนุ่มบอกไหนอะยายพรพิเศษที่ยายจะให้หนูอะยายก็บอกว่าไอ้หนูของแบบนี้ไม่ใช่มันไม่ใช่ของที่ให้ง่ายๆนะไอ้หนูนะ
อ่า
เอ็งต้องซัดยายอีกรอบหนึ่ง
ตัดบ่อยซะด้วย
และไอ้หนุ่มนี่ก็บอกอะไรของยายวะจะให้ซัดอยู่นั่นแหละพรก็ไม่ดีก็เลยอ้าวตัดสินใจปิดตาซัดไปให้มันจบจบ
อ่าฮะ
ซัดไปเสร็จปุ๊บไอ้หนุ่มแต่งตัวอะไรเสร็จยายแต่งตัวด้านหลังเสร็จยายเดินลงจากรถไปยืนหน้าต่างด้านหน้า แล้วพูดกับหนุ่มและหนุ่มบอกว่าไหนอะยายพอวิเศษที่ผมจะได้อะยายบอกไอ้หนุ่มเอ้ยโตเป็นควายแล้วยังเชื่อเรื่องอย่างนี้อีกเหรอแล้วยายก็เดินไปเลย
นี่ไงได้เป็นพ่อมดเลย
ได้เป็นพ่อหมดเลย
พ่อมด
อ่ะขอบคุณสถานที่กันหน่อยขอบคุณสถานที่
ขอบคุณสถานที่ฮะ
ต้องขอบคุณสถานที่ Rice Barley House มาก เป็นร้านบอร์ดเกมที่ดีมากๆคือน้ำแก้วเดียวก็เป็นน้ำนะแก้วเดียวคุณสามารถอยู่ได้ตั้งแต่ร้านเปิดยันร้านปิดได้เลย
นี่ อืม แต่ร้านเปิดเขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
อ่าตอนนี้เขาเปิดบ่ายโมงถึงสี่ทุ่ม
นี่
อ่าบ่ายโมงถึงสี่ทุ่ม
มีวันปิดวันพฤหัส
วันพฤหัสปิดวันเดียวเท่านั้นแต่ที่เหลือคือเปิดทุกวัน
นอกจากจะมีบอร์ดเกมก็ยังมีหนังสือการ์ตูนนะ
อ่า
เป็นมังงะจากญี่ปุ่นนะมีให้เลือกหลายเรื่องเลยสามารถหยิบมาอ่านกันได้นะครับ
นัดเพื่อนมานั่งชิลหรือเล่นบอร์ดเกมหรือนัดมากินข้าวก็ได้
ใช่
อ่าวันนี้ทุกอย่างก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้าครับเย้
ครับ